สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวขายสินค้าออนไลน์นะคะ แล้วก็พอดีพี่เก่งมีเคสอันหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้พวกเราฟังนะคะ ลูกค้ารายหนึ่งค่ะโทรเข้ามาปรึกษาพี่เก่งนะคะ เขาได้ยกตัวอย่างให้พี่เก่งฟังเกี่ยวกับธุรกิจเขานะคะ ว่าเขาเนี่ยค่ะขายออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริมนะคะ โดยเขาเนี่ยมีขายสองระบบนะคะ ระบบแรกนะคะเขาขายโดยขายให้กับตัวแทนต่างๆของเขา ซึ่งมีตัวแทนประมาณสักสิบคนนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือขายเป็นปลีกย่อยนะคะ โดยขายผ่าน Facebook นะคะกับ ไอ จี นะคะ ทีนี้ลูกค้าก็มาปรึกษาว่าเขาเองเนี่ยยังมีความไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของการออกเอกสารว่าทำถูกหรือเปล่านะคะ พี่เก่งก็เลยมีการอธิบายแล้วก็สรุปให้ลูกค้าฟังประมาณนี้นะคะ ในกรณีที่เราขายสินค้าให้กับตัวแทนนะคะ ตัวแทนเนี่ยเอาสินค้าไปขายต่ออีกทอดหนึ่งงั้นแปลว่าเราเลยค่ะขายสินค้ากับตัวแทนนะคะ เป็นการขายส่งและกรณีตรงนี้นะคะ ก็จะต้องเราจะต้องออกใบกำกับภาษีขายให้กับตัวแทนนะคะเป็นใบกำกับภาษีเต็มรูป เต็มรูปก็คือต้องมีข้อความในใบกำกับทั้งหมด แปด จุดให้ครบถ้วนนะคะ มีอะไรบ้างคะ พอจำได้กันไหมเอ่ย ก็ถ้าใครยังจำไม่ได้เดี๋ยวพี่เก่งทวนให้นิดนึงนะคะ จุดแรกคือต้องมีคำว่าใบกำกับภาษีนะคะ สองต้องมีชื่อที่อยู่ แล้วก็เลข สิบสาม หลักของเรานะคะสามต้องมีชื่อที่อยู่เลข สิบสาม หลักของผู้ซื้อนะคะ หรือว่าตัวแทนนั่นเอง สี่ต้องมีคำว่าอะไรคะ ต้องมีเรื่องของวันที่นะคะ ว่าใบกำกับออกวันที่เท่าไหร่ ห้าต้องมีการ running ว่าต้องมีการ running ใบกำกับภาษีที่มีการ running อย่างต่อเนื่องไม่กระโดดข้ามไปข้ามมานะคะหกนะคะ ต้องมีเรื่องของรายการสินค้านะคะ ที่ระบุว่าขายสินค้าอะไร ราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยอดเงินเท่าไหร่เจ็ดนะคะ ต้องมีคำว่าราคาสินค้าก่อน แวต นะคะ มีคำว่ามูลค่าเพิ่ม แล้วก็มีคำว่าสินค้าที่รวม แวต แล้วแปดนะคะ ต้องมีคำว่าสำนักงานใหญ่หรือสาขาที่ออกใบกำกับนะคะ กรณีที่เราขายสินค้าให้ตัวแทนนะคะ เราจะต้องออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูป แล้วก็มีข้อความให้ครบทั้งแปดข้อตามที่พี่เก่งอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ ทีนี้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งที่เราขายให้กับลูกค้ารายปลีกย่อยนะคะ ลูกค้ารายนี้ค่ะ ขายผ่าน Facebook ขายผ่าน ไอ จี นะคะ กรณีที่เราขายปลีกเนี่ยค่ะ เราขายกับลูกค้ารายย่อยที่เอาไปใช้บริโภคนะคะ เอาไปใช้ทาทาหน้าไปบำรุงร่างกายอย่างนี้นะคะ ถือว่าเป็นการขายกับลูกค้ารายปลีกย่อย กรณีแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะออกแบบกำกับภาษีอย่างย่อได้ โดยที่อย่างย่อนะคะ ไม่ต้องระบุ ไม่ต้องระบุชื่อของผู้ซื้อนะคะ สามารถที่จะระบุว่าเงินสดได้เลย แล้วก็ในตัวของสินค้านะคะ เราจะขายสินค้าชิ้นหนึ่งนะคะ ห้าร้อย บาทสมมุตินะคะ แล้วก็ระบุไปเลยค่ะว่าสินค้า ห้าร้อย บาท ไม่ ไม่ต้องแยกตัวมูลค่าเพิ่มออกมานะคะ แล้วก็เขียนว่าสินค้านี้ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว แค่นี้เอง ทีนี้ในกรณีของตัว ลูกค้าค่ะ มีลูกค้าหลายๆคนที่เป็นธุรกิจออนไลน์นะคะ สงสัยว่ากรณีที่เขาขายกับลูกค้ารายปลีกย่อยเนี่ยจำเป็นจะต้องออกใบกำกับภาษี อย่างย่อทุกคนหรือหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพี่เก่งอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ ถ้ากรณีที่ธุรกิจเรายังไม่ใหญ่มากนะคะ ก็คือยอดขายเนี่ยยังไม่เคยถึง สามแสน บาทต่อเดือนเลยนะคะ และนะคะและสินค้าเราเนี่ยค่ะ ราคาต่อชิ้นไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ถ้าเข้าเงื่อนไขทั้งสองเงื่อนไขนี้นะคะ นั่นหมายความว่าเราเองเนี่ยไม่ต้องออกใบกำกับภาษีอย่างย่อเลยก็ได้ เพียงแค่เอาตัวเลขยอดขายนะคะ ไปใส่ในรายงานภาษีขายในแต่ละเดือนเท่านั้นเอง แต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่นะคะที่เป็นขายของออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่ยอดขายจะเยอะนะคะ เดือนหนึ่งหลายแสนหรือว่าหลายล้านเนี่ยอันนี้ก็จะไม่เข้าเงื่อนไขตรงนี้นะคะ ก็ทำให้ในเรื่องของการออกใบกำกับภาษีนะคะยังไงก็ต้องออกใบกำกับภาษีอย่างย่อให้กับลูกค้านะคะเพียงแต่ว่าไม่ต้องระบุชื่อผู้ซื้อแล้วก็ไม่ต้องระบุเรื่องของตัวแยกแวตออกมานะคะ ทีนี้เรื่องของการออกใบกำกับภาษีอย่างย่อเนี่ยค่ะเราไม่จำเป็นต้องขออนุญาตที่สรรพากรนะคะ ธุรกิจเราเลยค่ะ ถ้าเกิดขายกับลูกค้ารายปลีกย่อยที่ซื้อไปกินซื้อไปใช้นะคะ เราสามารถออกอย่างย่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตทางสรรพากร ยกเว้นกรณีเดียวค่ะ ที่เราไปใช้เครื่องโพสนะคะ ถ้าเรามีการใช้เครื่องโพสขายปลีกหน้าร้านหรือว่าเอาไว้สำหรับบันทึกเงินสดอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ถ้าใช้เครื่องโพสนะคะ ตัวเครื่องโพสจะต้องไปจดที่สรรพากรนะคะ อันนี้ถึงจะไปเข้าเรื่องของการขออนุญาตใช้เครื่องโพสก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราแบบขายสินค้าออนไลน์แล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่องโพสเราสามารถที่จะออกอย่างย่อได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ในคลิปนี้พี่เก่งก็ขอสรุปในเรื่องของการขายออนไลน์ประมาณนี้นะคะงั้นเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ